Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมนำรถขายดียอดนิยมมานำเสนอ FC เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันคือรุ่นอะไร 2016 Toyota Corolla Altis 1.6G เลขไมล์ 110,000 อึดถึกทนมาอีกแล้วเจ้า Altis รุ่นนี้นะครับ ผมจะพาไปรีวิวกันเลยว่าสีเงินสวยๆของมันเนี่ย สภาพเป็นยังไงบ้าง ขอ present ด้วยคลิปนะครับว่า รถของเราเนี่ยเป็นยังไงสวยแบบไหน รุ่นนี้นะครับเป็นโฉมที่นั่งสบายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูที่โคมไฟหน้านะครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector สวยๆเลย แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ใหญ่ๆ โลโก้โตโยต้าสวยๆ มาดูที่โคมไฟฝั่งนี้กัน นี่เลย ผมโชว์ความใหม่สวยๆของมันไป นี่ครับใสมาก โคมไฟเดิมจากโรงงานนะครับ อัลติสตัวนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับ บริเวณด้านล่างซ้ายและขวา เดี๋ยวผมมาด้านฝั่งขวามือต่อเลย มาดูที่ล้อเลยครับ เป็นล้ออลลอย 16 นิ้วนะครับ สเปคของยางคือ 205/55R16 เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดู ว่าตัวแม็กอลลอยเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ เปิดแฟลชให้ชมเลยดีกว่า ให้ดูเบ้าโช้คเดิมๆจากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟกระพริบด้วย มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าจะมีแบบโครเมียมนะครับ สวยๆเงาๆเลย ผิวพรรณคันนี้สวยมากนะครับ ผมย้ำว่าสวยมาก ให้ดูที่อลลอยด้านหลังนะครับ ว่าสภาพของมันดีแบบไหน เงาเงาวับวับกันไป มาที่บริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วก็ไฟกระพริบเป็นแบบ ฮาโลเจนนะครับทั้งซ้ายขวาเลย นี่ผมให้ดูความสวยของมัน แถบโครเมียม โลโก้โตโยต้า สัญลักษณ์โคโรล่าอัลติสรุ่น 1.6G อยู่ครบนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยอยู่ 2 จุดนะครับ บริเวณด้านล่าง แล้วก็มีไฟทับทิมด้วยบริเวณนี้ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวผมจะเปิดด้านท้ายให้ชมกันนะครับ เปิดมาแล้ว บริเวณด้านหลังนะครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากๆเลยนะครับ พื้นพรมต่างๆ สภาพดี นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ผมให้ดูว่า ความเงาของตัวแสงกระทบไปที่พรมใหม่ๆเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็จุดนี้มีถังดับเพลิงเล็กๆติดมาให้ด้วยนะครับ อยู่บริเวณนี้ ด้านบนมีไฟส่องสว่างอยู่1จุดนะครับ บริเวณนี้เก็บกระเป๋าเดินทางไซส์ 24 นิ้ว แล้วก็ 18 นิ้วได้นะครับ ด้านล่างจะมีในส่วนของ ยางอะไหล่ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรง แล้วก็ที่ถอดล้อนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดก่อน เดี๋ยวเรามาชมด้านฝั่งนี้ต่อเลย เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เป็นสีดำแล้วก็มีสีครีมตัดบริเวณนี้ ด้านบนจะเป็นหนังนิ่มๆนะครับ ด้านล่างเป็นพลาสติกขึ้นรูป มีสีเงินด้านพ่นด้านบน สวยงามมาก และบริเวณนี้จะมีในส่วนของพื้นที่เป็นหนังนิ่มๆอยู่นะครับ มีสวิตช์เปิดกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่เปิดเป็นแบบโครเมียมเงาๆ ด้านล่างเก็บขวดน้ำได้1ตำแหน่ง บริเวณด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีม ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วบริเวณด้านบนมีหมอนรองคออยู่3ตำแหน่ง 1 2 และ 3 โลโก้ของ ISOFIX นะครับ นั่นแปลว่ารองรับการติดตั้งคาร์ซีทด้วย ผมเข้าไปด้านในต่อนะครับ ผมเข้ามาแล้วพื้นที่ legroom ของเจ้า Altis ตัวนี้ โอ้โห กำปั้นครึ่งครับ 2กำปั้นดีกว่า เหลือมากๆ ผมบอกแล้วว่า Altis รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่ห้องโดยสารกว้างขวางมาก นั่งสบายจริงๆ ถัดไปทางฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเรามาชมประตูฝั่งนี้กันว่าพื้นผิวของมันดีงามแบบไหน เดิมๆทุกจุดจริงๆ บริเวณ ด้านนี้นะครับ ด้านหลังจะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้อยู่1ตำแหน่งอยู่ฝั่งที่เบาะของผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าต่อเลย เปิดประตูมาแล้ว บริเวณด้านหน้าเช่นกันนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปแต่ว่ามีบริเวณหนังอยู่ด้านบนนิ่มๆ บริเวณนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ 100% เลย สวยงามมากครับ บริเวณนี้จะมีในส่วนของสีเงินด้านพ่นนะครับ จะมีร่องรอยการใช้งานอยู่บ้างนิดหน่อย มือจับเป็นแบบโครเมียมเงาๆสวยๆ บริเวณด้านนี้จะมีในส่วนของปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ฝั่งคนขับเป็นออโต้ ด้านบนเป็นเซ็นทรัลล็อก มีลำโพง1ตำแหน่งบริเวณนี้ และวางขวดน้ำได้1ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้วางของได้อีกนิดนึง มาที่เบาะของคนขับนะครับ จะเป็นแบบปรับมือ ปรับมือจะใช้งานง่ายๆครับ แล้วก็คงทนด้วย ในการ maintenance หรือว่าซ่อมบำรุงไม่แพงนะครับ ผมให้ดูแผ่นเพจต่างๆของตัวโครงสร้างรถยนต์นะครับ อยู่ครบหมดเลย เดิมๆ ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งนะครับ เดิมๆจากโรงงาน โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อเลย เดี๋ยวมาทางฝั่งขวาเลยนะครับ จะมีช่องแอร์อยู่1ตำแหน่ง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวา พวงมาลัยเป็น3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ บริเวณขอบของพวงมาลัยมีการหุ้มหนังนิ่มๆด้วย โลโก้ตรงกลางโลโก้โตโยต้าสภาพยังดีเยี่ยม เยี่ยมครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ การปัดฝั่งซ้ายปัดน้ำฝน การปัดฝั่งขวาปรับแสงสว่างนะครับ บริเวณที่เรือนไมล์ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ หรือแบบเข็ม ด้านซ้ายสุดเป็นแบบวัดรอบ ตรงกลางบอกสถานะความเร็ว ตรงกลางมีจอดิจิตอลเล็กๆอยู่นะครับ บอกกิโลเมตร สถานะเกียร์ แล้วก็อุณหภูมิ ฝั่งขวามือจะบอกเกณฑ์น้ำมันนะครับ แล้วก็บอกไฟเตือนต่างๆ คอนโซลฝั่งซ้ายมือนะครับ บริเวณตรงกลางด้านบนเป็นหนังนิ่มๆนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์อยู่2ตำแหน่ง บริเวณนี้มีนาฬิกาด้วยเป็นดิจิตอลนะครับ ถัดมาที่เครื่องเสียง เครื่องเสียงนะครับ จะใช้งานในส่วนของฟัง CD ได้ แล้วก็เสียบ USB บริเวณนี้ได้ ง่ายๆเลย สวยดีครับ เป็นสีฟ้า ไฟฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะมีเป็นเหมือนแผงสีน้ำตาลนะครับ เป็นเงาๆอยู่เป็นลายคาร์บอน สวยเลยครับ ตรงนี้ ถัดมาที่ตัวปรับอากาศหรือแอร์นะครับ เป็นแบบปรับมือ มีลมแอร์อยู่ 4 เบอร์นะครับ ปรับทิศทางลม ไล่ฝ้าได้ แล้วก็ปรับความเย็นนะครับ เย็นน้อยปรับทางนี้ เย็นมากปรับทางนี้เลย ด้านล่างตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ที่เปิดปิด แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของที่เสียบไฟ 12 โวลต์ เสียบกล้องหน้าบริเวณนี้ได้เลย ตรงนี้วางของได้นะครับ มาดูที่เกียร์ต่อเลย เกียร์ของ Altis ตัวนี้นะครับ มาในแบบเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi นั่นเอง ผมเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ การใช้งานของเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ ราบรื่นปกติดี แล้วก็ให้ดูหัวเกียร์ด้วย หัวเกียร์ยังสวยๆอยู่เลย บริเวณเบรกมือจะมีบริเวณหนังหุ้มนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ปกติเช่นกัน บริเวณนี้วางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งนะครับด้านข้างๆมีแบบโครเมียมเงาๆให้ด้วย บริเวณพักแขนเปิดขึ้นมาได้จะมีที่วางอยู่1ชั้นและเปิดขึ้นมาได้มีอีก1ชั้นนะครับวางของได้ลึกพอสมควร คอนโซลฝั่งซ้ายสุดนะครับจะมีช่องแอร์อยู่1ตำแหน่ง ด้านตรงนี้เป็นหนังนิ่มๆนะครับ มีลิ้นชักอยู่บริเวณนี้เปิดได้ แผงประตูฝั่งซ้ายมือ ผมให้ดูความใหม่ของมัน ความเดิมๆของมันครับเราขายจุดความเป็นเดิมๆ เบาะหนังด้านซ้ายผิวพรรณของเบาะหนังนะครับสวยเนียนเลย เข็มขัดนิรภัยสามารถปรับตำแหน่งของความสูงได้นะครับบริเวณนี้ มือจับมี3ตำแหน่งนะครับด้านหน้า1ตำแหน่งและด้านหลัง2ตำแหน่ง บริเวณม่านบังแดดนะครับบริเวณของคนขับ มีกระจกเปิดได้บริเวณนี้มีไฟเช่นกันนะครับ นี่ ไฟส่องสว่างใช้งานได้ปกตินะครับ ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสาร มีกระจกแล้วก็เปิดปิดไฟด้านนี้ได้เช่นกัน แดดมาทางนี้เราก็ดึงตรงนี้ลงมาแบบนี้นะครับ เข็มขัดนิรภัยของ Altis ตัวนี้นะครับจะมีอยู่7ใบด้วยกัน ใบที่1นะครับใบที่2ใบที่3อยู่ใต้นี้ ใบที่4อยู่ข้างๆนะครับและใบที่5อยู่ด้านหลังบริเวณเสา เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องต่อเลย มาชมห้องเครื่องเลยครับห้องเครื่องสะอาดมาก เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณจุดต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ โครงสร้างต่างๆไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเดิมๆจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลย คานหน้ายังอยู่เหมือนเดิม Altis คันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์ Dual VVTi 4 สูบ 16 วาล์วขนาด 1.6 ลิตรให้กำลังสูงสุด 125 แรงม้า น้ำมันเบนซินที่รองรับนะครับตั้งแต่ E85 E20 น้ำมัน 91 95 เติมได้หมดเลย รถเราเป็นรถเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำเลยทั้งสิ้นถ้า FC ท่านไหนซื้อไปแล้วเจอสามารถนำมาเคลมได้เลยนะครับคืนได้เลยดีกว่าไม่ใช่เคลม 100% เลยครับรับคืน ผมให้ดูพื้นที่ต่างๆละเอียดมากๆ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปราคาค่าตัวของเจ้า Altis คันนี้นะครับว่าราคาค่าตัวที่เท่าไหร่ ราคาป้ายแดง 869,000 บาท 2016 Toyota Corolla Altis 1.6G เลขไมล์ 110,000 ราคา 399,000 บาท 399,000 บาท โอ้โห ราคาถูกมากครับ กับสเปคแบบนี้ สภาพแบบนี้ ย้ำนะครับ รอช้าไม่ได้แล้ว ถ้า FC ท่านไหนสนใจ แวะมาดูตัวจริงได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์ 0989493888 ผมโก้คนดีคนเดิมคนเดียวรอรับสายอยู่นะครับ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีนะครับ ผมย้ำเลยนะว่าฟรีดาวน์เครดิตดีย้ำฟรีดาวน์ครับ คันนี้ผ่อนเบาเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น โอ้โห ราคาไม่แพงผ่อนก็ถูก รอช้าไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้ผมรบกวน FC ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ คุณโก้ล็อคเป้ารถสวย คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ